เรื่องเดียวที่พี่เหมือนถูกสาปคือเรื่องความรัก เคยคิดจะมีครอบครัวเคยคิดจะแต่งงานแล้วก็เฟลเพราะว่าโดนหลอก แล้วเราอะเคยโดนคนหลอกเคยโดนคนโกหกมาแล้วอะแล้วให้เราโดนซ้ำทำไมอะทำเพื่ออะไรวะซ้ำทำไมอะเราเราก็เหนื่อยเนาะเราเหนื่อยที่จะวิ่งตามมันมีคนดีแต่คุณเองหาไม่เจอแค่นั้นเอง หลายคนบอกว่าทำไมไม่เข้าวัดว่าอายุขนาดนี้ทำไมแบบไม่หยุดวะไม่หยุดค่ะ เจ็บมากแบบไม่น่าเชื่ออายุห้าสิบหกมันจะเจ็บได้เหมือนตอนเรา first love ตอนอายุสิบหก สิบห้าอะไรเงี้ยมันไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นกับเราอีกทั้งที่เราทนทำใจไว้แล้วพี่จะบอกทุกสื่อแล้วว่า ความที่อายุห่างจากกันสามสิบเอ็ดปีวันหนึ่งเด็กต้องมีครอบครัวเขาคงต้องไป อ่าแต่ไม่รู้ว่าจะไปเร็วขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย เราเราก็เหนื่อยเนาะเราเหนื่อยที่จะวิ่งตามเหนื่อยที่จะแบบ มันเหนื่อยจริงๆอะค่ะด้วยด้วยวัยเราอายุมากกว่าเขาเยอะจริงๆแล้วเขาน่าจะเข้าใจอายุเราว่าแบบเฮ้ยวัยขนาดนี้เขาไม่ควรจะเที่ยวเยอะขนาดนี้เขาจะอยู่ดูแลเราบ้างอะไรเงี้ยคนอื่นๆนี่ไปไปมาๆอะไรเงี้ยค่ะแต่นี่คืออยู่ด้วยกันเลยเป็นแบบเหมือนสร้างครอบครัวด้วยกันเลยซื้อรถซื้อบ้านด้วยกันอะไรเงี้ยเป็นชื่อน้องเลยนะคะแต่ว่าณตอนนี้ก็คือพี่ผ่อนอยู่ก็ ให้น้องเซ็นสัญญาแล้วว่าวันหนึ่งพี่ผ่อนจบน้องต้องเอาคืนมาให้พี่ค่ะก็จะมีทนายร่างให้หมดเรียบร้อยแล้วอือหือนั่นแหละค่ะแล้วก็คิดว่าน้องเขาไม่น่าจะเป็นคนแบบนั้นมั้งเพราะว่าก็ได้ข่าวว่าแบบคนใหม่เขาก็ดูแลเขาดีอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มีคนเดียวด้วยนะอืม คือน้องเขาก็มีเร็วดีนะสามสี่เดือนแบบว่างงอ่ะคือเรายังแบบ เรายังไม่กล้าเริ่มต้นกับใครเลยอ่ะผู้ชายนี่เขาทำอะไรกันแบบง่ายดีเนาะแบบเดี๋ยวเขาก็แบบกล้าที่จะมีใหม่ได้โดยที่แบบ ลืมกันได้ไงอ่ะจริงๆเขาก็บอกเขายังไม่ลืมก็ยังติดต่อพี่อยู่ตลอดเวลานะเขามาคุยกับพี่อย่างเงี้ยเออพี่ไม่เคยเจอเขาเลยสามเดือนจะเจอทางวิดีโอคอลครั้งเดียวก็เลยถามตรงๆอะค่ะว่าแบบมีคนใหม่หรือยังใครเลี้ยงยังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกมีคนดูแลเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืมเคยคิดจะมีครอบครัวเคยคิดจะแต่งงานแล้วก็เฟลเพราะว่าโดนหลอก ตอนนั้นก็ไปดูการ์ดแต่งงานแล้วไปดู wedding แล้วไปดูชุดแล้วพี่โดนหลอกไปหลายร้านเลยก็เลยแบบ fail ก็เลยหยุดไม่อยากแต่งถามว่าผู้หญิงอะครั้งหนึ่งชีวิตอะในในลูกชีวิตลูกผู้หญิงอะทุกคนก็อยากแต่งงานปะทุกคนอยากแต่งชุดขาวพี่ไปงานแต่งงานเพื่อนบ่อยมากแต่ว่าตัวพี่เองไม่เคยสำเร็จเรื่องนี้เลยพี่น่ะสำเร็จเรื่องการงานเรื่องเพื่อนเรื่องหลายๆอย่างอะแต่เรื่องเดียวที่พี่เหมือนถูกสาปคือเรื่องความรัก จะพูดว่าอภัพเลยก็ไม่ได้เพราะว่าจริงๆก็คบกับแต่ละคนก็นานนะคะยังยังเอาจริงๆอะแฟนคนแรกพี่ไม่ใช่ผู้ชายค่ะแฟนคนแรกพี่เป็นทอม ตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่มัธยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยู่กับทอมมาตลอดจริงๆมีแฟนทอมมากกว่าแฟนผู้ชายอีกนะคะอ่าแล้วก็หลายปีค่ะแฟนทอมคบนานสุดก็แปดปีกับเก้าปีอะไรอย่างเงี้ยที่ช่วงหลังๆที่ต้องมาเปลี่ยนเป็นผู้ชายเนื่องจากว่าสังคมเมื่อก่อนเนี่ยไม่ยอมรับเลยไม่เปิดโลกของเราเลยค่ะตอนนั้นยังไม่มีใครยอมรับเรื่องเรื่องเรื่องเกี่ยวกับแบบ เพศที่สามหรือว่าการที่แบบหญิงรักหญิงอะไรเงี้ยเขาไม่ยอมรับกันเราก็เป็นนางสาวไทยด้วยเป็นตัวแทนประเทศด้วยอ่ะเป็นนะเป็นกุลสตรีอย่างเงี้ยมันก็ต้องกลายเป็นว่าต้องหยุดทุกอย่างเพื่อเพื่อชื่อเสียงของของ ของสตรีไทยแล้วก็ของประเทศก็ต้องหยุดอะค่ะก็ก็เลิกกันเอาจริงๆอะทอมอะมันเป็นผู้หญิงเหมือนกัน ผู้หญิงกับผู้หญิงเขาจะรู้ใจกันแล้วเขาจะเอาใจเราเก่งเขาจะดูแลเราทุกจุดเขาจะไม่ห่างเราเลยค่ะเขาจะใส่ใจทุกอย่างจะเจ็บจะป่วยเขาไม่เคยทิ้งเราเลยนะ เข้ากันได้มันคลิกกันมั้งเออแต่เรื่องอย่างอื่นอะเราก็ไม่ไม่ว่าเราจะแบบมันจะแบบเนื้อกับผู้ชายไหมหรืออะไรมันไม่มันไม่เกี่ยวอะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นค่ะทุกอย่างมันอยู่ที่แบบ เฮ้ย happy มีความสุขในการคบกันเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยเรื่องอื่นก็ตามมาอย่างเงี้ยค่ะแต่ผู้ชายถามว่าดีไหมก็โอเคอะแต่ถ้าไม่เจ้าชู้อะมันโอเคผู้ชายส่วนใหญ่พอไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอคบไปเรื่อยๆพอหลายๆปีผู้ชายจะถอยหลังลงนะความรักของเขาจะไม่เหมือนผู้หญิงผู้หญิงจะมากขึ้นผู้ชายจะถอยลงเพราะว่าเขาเริ่มแบบสมัยนี้นะโลกโซเชียลเยอะค่ะแล้วก็ผู้หญิงสมัยนี้ก็กล้าขึ้นมาเยอะผู้ชายเที่ยวมีสิ่งล่อตาล่อใจเยอะจะบอกว่าตบมือข้างเดียวไม่ดังก็จริงๆก็จะว่าแต่ผู้หญิงที่เขาเข้ามาวุ่นวายไม่ได้มันต้องว่าผู้ชายของเราด้วย ดังนั้นถ้าเป็นทอมก็คือก็น่ารักดีเขาเอาใจแต่จะขี้หึงค่ะ หวงเก่งหวงไปหมดหวงทุกสิ่งแต่เขาจะตัวติดกันชอบอย่างนั้นถ้าเป็นผู้ชายก็ชอบผู้ชายที่แบบอบอุ่นอะไรเงี้ยค่ะ คือตอนนี้เลือกอยู่ว่าอะไรที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตขอแค่แบบเข้าใจไม่เจ้าชู้ดูแลเราจริงๆแล้วก็ เราไม่ติดนะคะถ้าเขาเป็นพ่อม่ายหรือแม่อะไรมาก่อนอ่ะเขามีลูกมาก่อนแล้วก็ไม่ติดค่ะขอแค่แบบ เออเข้าใจเราเลย เมื่อก่อนจะรักคนที่เรารักเขาแล้วแฟนทุกคนที่เอ๊รักเอ๊จะต้องตามจีบก่อน